สวัสดีครับนะวันนี้ ข้าวเช้ากัน เช้าแล้ว สิบเอ็ดโมงครึ่งเช้าแล้ว ครับวันนี้มากินข้าว หลังจากกับข้าวไว้ ได้ทำเย็นทำจับฉ่ายกับ หมูแดดเดียวไว้กินได้หลายวันสองอย่างนะครับ เลือกสองอย่างนี้เพื่อกินได้หลายวัน หมดละไม่มีอะไรจะกินแล้ว วันนี้กินข้าวกับ นี่ครับ จับฉ่ายร้อนๆนะจากคณะเจโบนี่ ร้อนแล้วก็ หมูยังไม่ทันตาก แต่ตากไปแล้วครับแต่อันนี้ยังไม่ได้ตากเอามาทอดกินก่อน ครับอันนี้ส่วนนี้เขาแนะนำนะครับ กิมจิกิมจิกิมจิจากน้องป่านะครับน้องป่าส่งมานะครับฝากด้วยแล้วกันนะเพจวิลักษณา นะเดี๋ยวขึ้นให้ดูเดี๋ยวขึ้นให้นะครับกิมจิเกาหลีอร่อยมาก ครับข้าว แล้วก็นี่ไข่ออนเซ็น ทำเองต้มเองนี่ จะทำให้ดู กิมจิกินกับข้าวก็อร่อยนะครับ กินกับข้าวอร่อยมากหรือจะกินกับพวกมาม่าเกาหลีหรือว่าจะกินกับมาม่าไทยก็ได้นะครับใส่ผสมลงไปเลยนะครับรสชาติอร่อยนะครับนัวนัว เปรี้ยวๆหน่อยๆคล้ายๆถ้าบ้านเราก็เรียกผักดองคล้ายๆผักดองแต่ แล้วแต่คนชอบครับแต่ผมชอบมากกิมจิ นะครับ สั่งได้นะครับจากน้องป่านะครับ วิลักษณา เพจวิลักษณานะครับโลละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับกิมจิโลละแปดสิบเดี๋ยวขึ้นให้ดูเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับ อันนี้ผสมก่อนผสมข้าว อันนี้ผักรวมกิมจิผักรวม อืม กิมจิผักรวม แล้วก็นี่ ไข่ออนเซ็น นะครับเป็นไหม กินลงไปให้ดูต้ม ดูครับ อุ้ยสวยอ่ะ ไงไงนี่ไข่ออนเซ็นครับ โอ้ แล้วก็ ผมคนชอบกินสาหร่าย สาหร่าย อร่อย กินเล่นทุกวัน มันแผงเลยแผงห้าสิบบาท เราไปกินยาเพิ่งไม่ได้กินนี่สาหร่ายโรยไป ญี่ปุ่น นี่ อืม โอ้ยถุงไม่เอาเลยนะ เห็นไหม เติม เจาะไข่แตกนะไข่แตกแล้วนะครับ กิน ตัวกิมจิ สำลัก ของน้ำหน้า อุ้ยอร่อย กิมจิอร่อย สั่งได้ครับเพจวิรัคณา โลละแปดสิบกิมจิ กินกับข้าวก็อร่อยกินกับมาม่าก็จำ ชอบคลุกข้าวขึ้น อืม สำลัก จับใจ อ๋อร้อนอ๋อ คะน้าฮ่องกงหวานหวาน นาเตโบ สั่งได้นะฮะแกปลูกเองพี่โบแกปลูกเอง แกเดียว ยังไม่ออกแดด ออกแดดอยู่บนหลังคา แก้ไขของตึง เข้าเลย หมักแล้วนุ่มอร่อย โอเลยทำกับข้าวอร่อยอร่อย น้ำหน่อย อ่า ใครแช่งปะ จิต น้ำเป็นเกียรติ ฟินข้าวโพด